กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกห้า นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณบึงแก่นนคร อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พามาดูปริมาณน้ำใน บึงแก่นนครกันสักหน่อยครับ ตอนนี้พายุก็ กำลัง เคลื่อนตัวเข้ามาที่ไทยนะครับ พายุโนรู นี่นะครับ ดูระดับน้ำ ปิ่มๆขอบสะพานที่ใช้เดินนะครับ ใช้เดินเวลา จะมีพี่น้องประชาชนมาเดินออกกำลังกายนะครับ นี่ครับ ฝนตกโปรยปลายลงมานะครับ ลมก็พัด พัดแรงใช้ได้ครับ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นวัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับ เนี่ยระดับน้ำ ปริมๆขอบสะพานนะครับ